พวกมึงอะแหละโง่ไอ้เหี้ย
เองอะเรียกน้องไฟท้ายอะ
เสียดายไฟท้ายเนอะ
วนเรื่อยๆ
พูดถึงอดีตก็ไม่ได้แล้วละ
อุโมงค์ LK คุยอะไร
3 ชั่วโมง
30 นาที
ประมาณ8 ชั่วโมงแก๊งมันรวมมา40 คนที่เราแก๊ง40 คนตั้งแต่แรก
แพ้ได้ยังไง ไม่ได้
สมองสูงเราไม่ได้แก๊งเราทำมานานแล้วไม่ได้ เราไม่ถึง1 เดือนไม่ซ้อมเลยเราแพ้ไม่ได้
ไม่ถ้าหลอดมันเยอะต้องดู
โดนนะมึงโดนนะไอ้เหี้ยมึงโดนนะ
ถ้าวัดกันไม่ลงบอกไอ้บอกไอ้นั่น
กูซ้อมไปวันเดียวอ่ะ
มาซูโม่ OC
ไม่เอ้ยพอน้องกูไหน
ไอ้เหี้ยในวอลมีกี่คนวะ30 บวกเลยว่าแม่งอุ้ม
เนี่ยมีคนมาทวงกูแล้วมึงดูเลย มึงดูชื่อน้องอีกคนนึงนะลุงอย่าลืมลงทะเบียนรับประกันทีวีนะครับเนี่ยเขามาทวงกูแล้วนะมึงดูดิ
มองดงสมุน
ผมไปซื้อทีวีมา เนี่ยมาทวงให้ผมไปลงประกันทีวีแล้ว
รีเบิร์ทีวีบี
ไป JK ไป JK 2
อะไรวะแบบ
ไป JK ไป JK
ไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนอะ เฮ้ยโหลดได้ยินปะเนี่ย
จุกมันไม่ทันแล้ว
อยู่ร้านแดงลุง
ไอ้เหี้ยรถอะไอ้เหี้ยรถอะ
เก็บของก็
ไปไหนแล้วไม่รู้
ไปเจอไม้กับมันไอ้เหี้ย
อยู่ไหนน้อง
เก็บของ
โอ้หกตุนหกตุนมีสี่นะหกตุน
เฮ้ย airdrop อีหนึ่ง
ไอหนึ่งผมไปหนึ่งเป็นห้า
airdrop ตีหนึ่งตีสอง
ธนาคารเที่ยงคืน
ธนาคารเที่ยงคืนอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ airdrop ด้วยนะ
ครับลุงสวยรันนะครับลุง
ได้ครับ
แบรี่อยู่แดงไหมแบรี่
มีลุงมีผมครับ
บินยับมาร้านแดง
ไหนไหนร้านแดงไปกูไปร้านแดงอ่ะกูเล่น
ร้านแดงมีสอง
พี่จุกทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยจุก
เก็บของอยู่ไอ้สัตว์
เก็บนานจังอ่ะ
ของมันเยอะอ่ะ
ตรงไหนวะเนี่ย
รับไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย
39นะ39
กูเล่นเลยปะเนี่ยกูเล่นเลยปะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เย็นพี่ใจเย็นพี่
อ๋อกระดาษกลางพ่อมึงอะ
อีกคนที่ใหญ่จุกสักครึ่งแก๊งน่าจะเจริญนะแก๊ง
อะไรนะ อะไรนะ
ชอบนะจานพิงค์อ่ะกูชอบจริงๆว่ะ
พูดไปว่ามันทำอะไรเมื่อกี้ลั่นใดลั่นใด
ที่เพื่อนไปแลกเงินแก๊งครับลง
มันหมายถึงไอ้เหี้ยจุกอะไรตะกี้เนี่ย
มันบอกว่าถ้ามันมาแก๊งก็ไม่แบ่งมันอยู่ดี
ครับผมไม่ได้พูดอย่างนั้นครับอันนี้คือแต่งนะลงดู
ตกใจเลยอ่ะง่ายได้ยิน
ผม
ได้ยิน
ดูโอเลเลย
ดูโอเลดูมึงเปิดเลยจุกมึงเปิดเลยลุงเปิดช่องให้จุกเลย
มึงเปิดเด้มึงเปิดเด้มึงเปิดเด้
ผมมาบอกว่า
เปิดดิจุกเปิดดิ
มีใครขายเงินแดงไหมมาบอกว่ามึงมาแลกดิเดี๋ยวกูให้ผมก็บอกว่าของแก๊งมึงจะมาให้กูทำเหี้ยอะไรมึงไม่แบ่งกูหรอกผมพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่
ถ้ากูพูดอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่
มาดิมาดิมาดิเอาเปล่า
เอาเลยเปิดเลย
เปิดดิจุกลุงเปิดช่องแล้วจุก
จะได้ตรงคำพูด
ไปเปิดทำไมมันมีอยู่แล้วมันตรงอยู่แล้ว
ลุงเปิดดิ
ร้าน JK
เปิดย้อนหลังตัวเองดิ
เนี่ยตัวตอแหล
มันจะออกแล้วเนี่ยจาน JK เนี่ย เฮ้ยมันจะไปแล้วเนี่ย
ยังงัดไม่ได้เลย
อย่างนั้นไม่ได้พี่อย่างนั้นไม่ได้39
ยังไง
ร้อนดิ
เต็มยังร้าน JK เต็มยัง
มีสี่
พี่ไปแดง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 
ไปแดงใช่ป่ะโอเค
ร้านแดง ร้านแดงมีสี่แล้วนะ
มาร้านแดงหนึ่ง
ไอรี่ให้พี่หน่อย
เอาไอ้นี่ที่ไหนอะยาเอาที่ไหนวะ
ตรงนู้นครับลุงข้างหน้าข้างหน้าครับ
ไอ้สัส
เอาเหมือนจะออกหนีด้วย
มันวิ่งหนีไปไหนนะไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยรถมึงไปไหนอะไอ้สัส
อะไร
มึงเล่นมุมนี้เหรอไอ้สัส อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ยัง
อุ้ย โอ้ยเหี้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเฮ้ยพอเถอะเอฟไอ้พอเถอะแม็กเดี๋ยวเด็กๆร้องไห้กันละงมเลยนะ
มึงมาเล่นอะไรตรงควยตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ย ดูมันเล่นดิไอ้เหี้ย อันนี้โดนไม้กลวยอะไรเนี่ย อุ้ย มึงไม่ไหวกูหรอกเพื่อนมึงเล่นมุมอะไรอ่ะมึงไม่ไหวหรอก
สกอร์2-2อยู่อย่าพูดเยอะ หนึ่งอาวุธไม่มีแป๊บนึงแป๊บนึงเช่าไม้ก่อน เออ ใจเย็นดิโอ้ไม่ให้ผู้ต่อสู้ที่ นี่เลยว่า
อุ้ย อุ้ย ไม่ไหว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  อุ้ยถีบ โอเค
ไม่ไหวจริงเหรอวะ อะไรนะ ฮะ
รีเบิร์ทีวี
โอ้ไหวพอดีอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ลุงแม็กสวัสดีครับ
อะไรนะ อะไรนะ ฮะ
ลุงแม็กสวัสดีครับ
ไม่ไหว โอ้ยฝันไปหรือเปล่า
สัตว์เอ้ย
พี่ชายอันนี้ลุงแม็กใช่ไหม
ทำไมกูตีไม่ได้วะไอ้เหี้ย ข่วยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ อุ้ย อุ้ยเหี้ย
พอแค่นี้เถอะ
พี่ชายอันนี้ลุงแม็กปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นิ่มมันชื่อนิ่ม
เอา
ใช่ชื่อนิ่ม ไอ้นิ่มแม็ก
เอา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ลุงด่าลุงว่าไอ้นี่แม็กอะลุง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะไอ้สัตว์ มากู warm ได้ละ warm ได้ที่ละ กระเพาะใหญ่บอกเลยนะ เท่า 1-0 1-0นำ <coughs> บอกแล้วมึงไม่ไหวอ่ะกูแล้วกูเข้ามือแล้วเนี่ยกูไม่ได้เล่นนานเนี่ย ลุกสุดรอสไลด์แล้วก็ตีหัว เขาบอกว่าฉายาอีธานคือฉายาไม้แอบอ่ะเขาบอกอ่ะ
เฮ้ย วันนี้ชนะไม่ชนะ อ้าวตีโดนไหลกูทำไมน้อง แม็ก อ้าว
อุ้ย มึงมีทรงอยู่นะเว้ยมึงมีทรงอยู่นะมึงมีทรงอยู่เพื่อน
ไอสัตว์เอาจริง
เฮ้ย มึงไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเพิ่มก่อน จานกูดีกว่านี่มึงเจอจานกูดีกว่า
เล่นไม้ไม่ค่อยเป็นนะ
อะไรอาจารย์มึงมันกระโปกไอ้เหี้ย ไอ้สุภัสไอ้สุภัส ไอ้สุภัสมึงเจอกับไอ้เหี้ยแฟงดิมึงไปเจอนี่ลูกศิษย์กูไอ้สัตว์
ครับลุง
อันนี้ลูกศิษย์เบอร์2นะไอ้สุภัสเนี่ย อะไรวะ อะไร
ให้อาจารย์กูสู้
มึงเจอหมัดกูป่ะมึงเจอหมัดกูป่ะ
มาดิ นึงนี่โอ้ โหแป๊บนึงนี่โอ้แป๊บนึงนี่มึงรีบอ่ะมึงรีบอ่ะ มึงรีบอ่ะ ใส่กรอบปะเนี่ยไอ้เหี้ย ใส่กรอบปะเนี่ย
ไม่ได้ใส
ใส่กรอบปะเนี่ยไม่ใส่ไอ้เหี้ยแล้วหลอดสีขาวเต็ม
่
stream เลยไอ้เหี้ย
เอาเงินที่ละนายเนี่ยเอาแทงกูเด็กมึงแทงกูเด็กมึงแทงกูก่อนเลย
โอ้
เอามึง
โห
รถเด็กมึงรถก่อนเด็กมึงเอาอะไรไปตีกูก่อนดิสัตว์
เหี้ยโอ้โห โอ้ไอสัตว์ พวกเพื่อนกันแล้วบอกเพื่อนกันไอ้เหี้ย
กูยอมตาย เอาดีมึงเกาะแตกด้วยเหรอ เอาดีหมัดกูเร็วนะเว้ย
เร็วที่อะไรไม่เห็นเร็วเลย อะไรหรอ
มึงดูดิ มึงดูดิ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
มึงดูดิ
ปล่อยปากแตกมันกันนะสวนสิสวนสิเม้มทำพี่อะไรสวนสิสวนกูสิสวน แป๊บนึงขอตั้งหลัก
ไอ้เหี้ยนี่ใส่เกาะไอ้สัตว์